สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะครับได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาประวัติศูนย์นะครับผิวพรรณตัวรถบางเดิมนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอใหม่นะครับการ service ของเขาค่อนข้างถึงเลยนะครับ การ service นะครับเขาเก็บข้อมูลไว้หมดเลยประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ดูตัวภายในนะครับเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับสะอาดสะอ้านนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับใครหาอัลติสนะครับผมสวยๆนะครับทนทานใช้งานง่ายๆอยู่นะครับคันนี้ผมรีวิวจัดเต็มแนะนำดูให้จบนะครับ
Give it to me like.
สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตตัว รถยนต์อัลติสเข้าใหม่นะครับที่บริษัทเพชรยนต์กันครับ สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับตัว Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G นะครับปี 2018 นะครับผมคันนี้เลขไมล์นะครับเป็น 130,000 โลนะครับราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับประวัติศูนย์นะครับมีการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ทุกระยะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับการ service ค่อนข้างถึกนะครับใครที่ได้ไปนะครับรับประกันนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องการ service การ maintenance เลยนะครับดูแลถึงแน่นอนนะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถนะครับของโฉมปี 2018 นะครับผมตัวกระจังหน้าของเขานะครับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ2ชั้นทรงสปอร์ตนะครับเงาๆแบบนี้คันนี้ของเราก็ปรับสภาพนะครับทำความสะอาดทำสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับมาซื้อวันนี้นะครับหากต้องการซื้อสดนะครับรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับเราเตรียมรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับชุดไฟหน้านะครับได้เป็นไฟแบบ Multi Reflector นะครับผมโคมใสๆนะครับมาพร้อมกับตัวไฟ Daylight นะครับผมนี่ที่เป็นเส้นแบบนี้นะครับเป็นลูกแก้วใสๆเล็กเล็กๆนะครับ4ดวงนะครับผม สภาพผิวพรรณด้านหน้าตัวรถนะครับผมริ้วรอยนะครับน้อยมากๆนะครับผิวพรรณเหลี่ยมสันนะครับที่ฝากระโปรงนะครับเงาๆนะครับแสงไฟสะท้อนเลยนะครับผม การันตีนะครับรถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอใหม่นะครับได้มาตรฐานเพชรยนต์ทุก สำหรับคันนี้ได้มาตรฐานแน่นอนนะครับผมนะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะครับขอบ 16 นะครับผมส่วนตัวยางนะครับจะได้เป็นยางของ Dunlop ไปนะครับยาง Dunlop ปี 2000เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับผม โอเคผมเจอแล้วนะครับผมปี 2022 นะครับผมก็ถือว่าได้ยางปีใหม่ไปนะครับสภาพดอกยางก็ยังลึกๆเหลือๆนะครับผมก็สามารถใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆนะ 2-3 ปีต้องมีนะครับผม สำหรับผิวพรรณนะครับเหลี่ยมสันนะครับด้านข้างคมชัดนะครับกระจกมองข้างนะครับผมเป็นแบบพับออโต้ด้วยนะครับเมื่อเราปลดล็อกรถนะครับผม มาเข้าไปดูด้านในกันนะครับ สำหรับภายในของเขานะครับผมก็จะมาใน เป็นแบบเบาะหนังสีเบจนะครับผมสภาพเบาะก็ ใหม่ๆตึงๆแน่นๆเลยนะครับของเรามีการปรับสภาพแล้วก็ล้าง ทำความสะอาดมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับแต่ว่าจะปรับได้เฉพาะในส่วนของโหมดเครื่องเสียงนะครับผม สำหรับตัว 1.6G นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว Push Start มาให้นะครับจะอยู่ที่ขวามือของพวงมาลัยนะครับผมกระจกก็ปรับพับไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตัวเครื่องเสียงนะครับที่ติดตั้งนะครับมาจากโรงงานในนี้เป็นเดิมๆเลยนะครับส่วนใหญ่รถพวกนี้เขาไม่ได้ไปทำอะไรเครื่องเสียงอยู่แล้วนะครับก็ สามารถเชื่อมต่อนะครับพวก AUX USB ได้นะครับผมส่วนตัว Air นะครับเป็นแบบอนาล็อกหมุนมือปกติใช้งานง่ายๆเลยนะครับผมด้านล่างนะครับมีช่อง power outlet ให้ 1 จุดนะครับตัวเกียร์ เป็นแบบอัตโนมัติ Super CVT 7 Speed นะครับเกียร์ถือว่าใช้ได้เลยนะทนทานแล้วก็ เกียร์ค่อนข้างจะ smooth นะครับผมนะสำหรับตัว 1.6G นะครับช่วงล่างของเขานะครับค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับผมเหมาะสำหรับที่จะใช้ในเมืองหรือว่าเดินทางไกลบ้างก็ดีนะครับหรือว่ามีการโดยสารนะครับเพราะว่าช่วงล่างจะไม่กระด้างเหมือนตัว 1.8 นะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของความเดิมตัวรถนะครับผมเริ่มกันที่ น็อตด้านแก้มนะครับนี่ครับผมน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับผมจุด mark สีแต้มสีต่างๆอยู่ครบนะครับ น็อตฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมนี่สภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมรับประกันนะครับคันนี้นะครับได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับตัว Altis นะครับด้วยตัวเครื่องยนต์พื้นฐานของตัวรถแล้วค่อนข้างจะทนทานอยู่แล้วนะครับแล้วก็อะไหล่หาง่ายนะครับดูแลไม่จุกจิกนะครับอะไหล่เทียบอะไหล่แท้มีให้เลือกหมดเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังเบาะก็อยู่ในสภาพตึงๆแน่นๆนะครับเบาะสะอาดเลยนะครับผมใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับมีช่องชาร์จ USB ให้ 2 จุดนะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับส่วนช่องเก็บเอกสารนะครับจะมี 1 จุดเฉพาะฝั่งของผู้โดยสารนะครับผมมีเก็บให้ 1 จุดถ้าฝั่งของ ผู้ขับขี่นะครับจะไม่ได้มีช่องนี้ให้นะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับที่เป็นไฟเบรกนะครับผมค่อนข้างจะสวยงามนะครับเวลาส่องสว่างในเวลากลางคืนนะครับของเขาก็จะเป็นเส้น <coughs> ต้องขอเป็นเส้นแบบสีแดงนะครับเป็น LED Light Guiding นะครับผมนี่โลโก้ตัวรถทุกอย่างมาครบนะครับไฟเบรกไฟเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับสภาพโคมเดิมๆใสๆนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม นะคันนี้ก็เราก็เช็คให้ทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบไฟระบบเบรกนะครับผมแล้วก็ระบบต่างๆนะครับช่วงล่างนะครับเราตรวจเช็คให้นะครับเราของเราไม่ได้ขายรถสภาพเดิมนะครับของเรามีการปรับสภาพนะครับให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะสามารถนำไปต่อนำไปแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผม สำหรับตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ตอนนี้ผมใส่ถุงไว้อยู่นะครับต้องขออภัยอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ มาเปิดฝาท้ายดูโอเคครับผม ตัวฝาตัวที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับผมด้วยตัวพื้นฐานตัวรถก็เป็นรถที่กว้างขวางอยู่แล้วนะครับผมพวกของกระจุกกระจิกกระเป๋าเดินทาง2ใบก็เอาเก็บได้สบายนะครับผม ในส่วนของด้านล่างล้อยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะครับมาดูโครงสร้างด้านหลังนะครับสังเกตเห็นตะเข็บเม็ดอาร์ตไหมครับผมเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับผมนี่ครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับแล้วก็รอยซีลทางมะพร้าวนะครับซีลซิลิโคนตรงนี้อันนี้เป็นซีลเดิมๆโรงงานนะครับต้องไม่มีพวกรอยละอองสีพ่นทับนะครับแล้วก็ ซีลด้านล่างนะครับถ้าเป็นรถมือสองนะครับของโตโยต้านะครับต้องดูเลยนะครับผมว่านะครับอยู่ในสภาพเดิมหรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่าด้านหลังก็ตรงนี้ก็การันตีได้ไม่มีโดนชนมาหรือว่านำไปทำสีดัดแปลงใดๆมานะครับนี่แล้วก็อีก ต่อไปนะครับผมจุดเม็ดอาร์ตตรงนี้นะครับเรียงตัวนะครับกลมคมชัดทุกจุดนะครับแล้วก็ น็อตนะครับไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับผมนี่ครับ ซ้ายขวาก็คือต้องเหมือนกันเลยนะครับนี่การเช็ครถมือสองนะครับผมนะคันนี้นะครับไม่มีโดนชนจากด้านหลังมาแน่นอนนะครับการันตีนะครับผมโครงสร้างเดิมนะครับสภาพเดิมๆนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับดูผิวพรรณตัวรถนะครับผมนะสีนี้ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายด้วยครับสำหรับสีบรอนซ์เงินนะครับผม มักจะใช้กันในหน่วยงานนะครับเพราะว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะครับ มาดูโครงสร้างฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับน็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับแผ่นเพจตัวรถนะครับจะให้ดูทุกคลิปเลยนะครับแผ่นเพจปี18นะครับ18แท้ตรงรุ่นเลยนะครับผม นะครับน็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ จุดน็อตนะครับหัวน็อตเดิมนะครับน็อตต้องเป็นน็อตเดิมนะครับไม่มีร่องรอยพวกเครื่องมือช่างนะครับมางัดแงะแกะเกาอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับเข้าศูนย์นะครับผมไม่ทราบว่าเขาปกติเขา จะ ไม่ค่อยเก็บไว้นะครับเก็บไว้ก็เก็บไว้ล่าสุดนี่ผมไม่ทราบว่าเขาเก็บไว้สะสมจะไปได้อะไรหรือเปล่านะครับผมเยอะมากๆนะครับเขาเก็บประวัติการเข้าศูนย์ไว้นะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับผมพวกนี้ก็สามารถเอาตัวเลขเครื่องนะครับไปตรวจสอบนะครับที่ศูนย์ได้เลยนะครับผมว่ามีการเข้าศูนย์เช็คระยะกี่โลบ้างนะครับแต่คันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับพวกนี้เขาต้องเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับเมื่อครบระยะทางของเขานะครับผมซึ่งการ maintenance service ค่อนข้างถึงเลยนะครับรับประกันนะครับได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนการ service นะครับและไมล์100,000สำหรับตัว Altis นะครับถือว่าเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเข้ามาชมรายละเอียดนะครับภายในห้องเครื่องกันต่อเลยครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ Dual VVTi นะครับขนาด 1.6 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับใดๆมาเป็นรถน้ำมันล้วนนะครับเดิมๆเลยนะครับผมสังเกตภายในนะครับผมพวกจัดมาร์กสีแต้มสีนะครับเดิมๆจากทางโรงงานนะครับผมพวกนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับน็อตทุกจุดก็ไม่เคยขยับไม่เคยแกะนำมาซ่อมแซมใดๆนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็รถอยู่ในสภาพเดิมๆของเขาอย่างนี้เลยนะครับผม มาไล่ดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับตรงเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดเรียงตัวนะครับผมสวยงามนะครับน็อตด้านในนะครับไม่มีขยับนะครับที่ฝากระโปรงฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จุดแปะสติกเกอร์ของฝากระโปรงก็จะมี 2 จุดนะครับเป็นสติกเกอร์มก.แล้วก็ข้อควรระวังของระบบปรับอากาศถ้าเป็นอัลติสโฉมนี้จะมี 2 จุดนะครับจุดแปะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ในส่วนของตาปั๊มของทางโตโยต้านะครับผมปั๊มเดิมๆนะครับของฝากระโปรงนะครับ น็อตนะครับไม่เคยขยับนะครับน็อตก็สีเดียวกับตัว ฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยการงัดแงะหรือว่าการแกะกาวของพวกเครื่องมือช่างใดๆนะครับผมเม็ดอาร์ตนะครับซ้ายขวานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคานนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับคานนะครับเพราะว่าถ้ารถที่ชนด้านหน้ามาคานต้องมีบูดมีเบี้ยวนะครับหรือว่าถ้าเป่ายังไงครับพวกเม็ดกลมๆพวกนี้นะครับมันก็จะบูดเบี้ยวบ้างมันจะไม่กลมแบบนี้ นะครับผมแล้วก็ปั๊มเลข 3R นะครับผมปั๊มต่างๆนะครับคานนะครับไม่มีบิดไม่มีงอนะครับผม ปั๊มเลข 3 ตรงนี้นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊มในส่วนของ 3L นะครับผมนะ น็อตนะครับไม่มีขยับตัวคานนะครับก็คือตรงนี้ไม่มีการซ่อมแซมนะครับหรือว่าการชนหนักนะครับเข้าถึงโครงสร้างแน่นอนนะครับผม แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับบางคันนะครับอาจจะมีเฉี่ยวมาบ้างชนมาบ้างอาจจะว่าบอกไว้ก่อนมันเป็นชนแบบเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเราเก็บงานเก็บสีนะครับผมที่รอยขูดเล็กๆน้อยๆให้นะครับแต่ว่ารถต้องไม่มีชนหนักเข้าถึงโครงสร้างตรงนี้เราค่อนข้างจะซีเรียสนะครับถ้ารถประเภทนี้เราไม่นำมาขายแน่นอนนะครับผมนะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว Toyota Altis คันนี้นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว 1.6G ปี 18 นะครับราคา 449,000 บาทนะครับผมสนใจจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะครับผ่อน 4 ปี 2.795 ปี หรือว่า 2.99 นะครับผ่อนได้ 6-7 ปีกันเลยทีเดียวนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับหมดเขต 15 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับสนใจรีบมาจับมาจองนะครับมาเซ็นสัญญากันก่อนนะครับผมจะได้ไม่พลาดดอกเบี้ยพิเศษนี้นะครับผมถ้าพลาดไปแล้วนะครับวันที่ 16 นะครับดอกเบี้ยจะเป็นอีกอัตราหนึ่งนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ